สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่น Enzo เนาะตามคำขอของน้องๆนะครับที่ขอมานะครับว่าพี่ลองเล่น Enzo ให้ดูหน่อยนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นเล่นตามคำขอของคนดูนะครับผมก็ผมไม่เคยเล่นตัวนี้เลยเนาะผมก็จะมาเล่นครั้งแรกนะครับผมก็สำหรับใครที่เป็นเมนตัวนี้ก็ชี้แนะให้ผมได้นะครับผมเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันในเกมแล้วกันเนาะผมก็จะทำตามที่น้องๆขอมานั่นเองนะครับผมไปดูกันในเกมเลยนะครับ ก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมถ้าผมเล่นขัดใจใครผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะผมไม่ ไม่เคยเล่นเลยนะครับตัวนี้นะครับผมไม่รู้ต้องอัพ skill อะไรนำเนาะผมเอาหนึ่งก่อนละกันนะครับโอเคเดี๋ยวฟาร์มไปก่อนละกันเนาะเล่นเล่นไปตามที่น่าจะเล่นได้ อันนี้ผมก็มาเล่นตามคำขอของคนดูนั่นเองนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่น่าจะสี่แล้วนะครับผมอ้าวเวรกรรมหลีเฉยอ๋อใช้ skill สองแล้วมันโอเคมันยกโอ้ยเล่นอะไรเนี่ยผมโอเคตั้งงี้แล้วก็ยกใช่ไหมโอเคเฮ้ยเพื่อนสุดยอดเลยครับผมตอนนี้เราจะให้เพื่อนแบกนะครับโอเคสุดยอดเพื่อนเก่งมากครับ <laughs> ตอนนี้เราแบบพึ่งเพื่อนโดยเฉพาะเลยเนาะฮึบยกโอเคสวยงามครับผมเพื่อนเอาไหมอ๋อเพื่อนกลับแล้วนะครับผมโอเคมันต้องยกอย่างนี้เนาะแล้วมันก็จะทำให้มันแบบข้ามมาอีกฝั่งนั่นเองนะครับผมก็ลองลองเล่นดูเนาะโอเคอันติมันก็จะเข้าไปหาตัวที่เราล็อกไว้นั่นเองโอเคผมพอเข้าใจแล้วตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวขอเวลาลองเล่นดูนะครับ โอเค สวยจัดเมื่อกี้ เฮ้ย อย่างนี้ยังไงต่อ ตีเหรอ ตีธรรมดาใช่ไหม เอื้อ ตายเลยเขามาซ้อนกันเนาะ <laughs> อ๋อ ถ้าเราได้ฆ่ามันจะแบบตีฟาดรัวๆนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับผม ใครที่เป็นเมนตัวนี้ลองมาแนะนำผมดูนะครับ ผมเล่นไม่เป็นจริงๆตัวนี้ โอ๊ย หลุดไปไหนเนี่ย มันต้องควงให้โดนก่อนนะ ถึงจะใช้อันติได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนละกัน เฮ้ย เพื่อนมันเอาเรื่องจังเลย ฟอร์เรนเพื่อนเราเนี่ย เฮ้ย ถอยก่อนนะครับ โอเค อ้าว อยู่ตรงนี้เหรอ โอเค สวยงามครับเพื่อน โอเค สวยครับ เพื่อนเราเล่นดีมากเลยเนาะ ทำให้ผมดูแย่เลย <laughs> อืม ไม่ได้ ไม่เป็นไร เราก็ฟาร์มไปก่อนละกันเนาะ สวย เพื่อนสุดยอด เฮ้ย เกือบ อืม เพื่อนเราสุดยอดเลยทีมเรา ถ้าไม่ได้ทีมเรานี่คือแบบอันนั้นแน่เลย <laughs> ผมนี่ก็เล่นแบบไม่เป็นเลยนะครับผมตัวนี้เนาะ ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับผู้รับชมเนาะ ปึ๊บ เฮ้ย ได้เฉย อ๋อ <laughs> เพื่อนถึงจะต้องชมทีมดีจัง แชร์กันเนาะ สวย เมื่อกี้แชร์ แชร์อันติของซาต้ากันเนาะ เฮ้ย ไม่โดนอีกแล้วผม อะไรครับเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับผม อ้าว ฝั่งตรงข้ามยอมแพ้เฉย <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการเล่น Enzo ของผมนะครับผมก็คือเล่นไม่ได้เก่งอะไรเลยคือแบบมาลองเล่นแบบให้น้องๆได้ดูกันเนาะว่าผมเล่นยังไงก็คือผมก็เพิ่งมาเรียนรู้เนี่ยแหละครับสำหรับตัวนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการเล่น Enzo นะครับผม เอ็ม วี พี ก็ต้องยกให้ทีมเลยจริงๆนะครับเพราะเพราะว่าทีมเล่นดีมากๆเลยทุกตำแหน่งเลยเนาะผมเหมือนแบบไก่กามากมาลองเล่นนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะผมก็ฆ่าไปห้าตายหนึ่ง แอสซิสต์สี่เนาะ โอเคครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ